สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นดาวมาใหม่นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเก็บ เดี๋ยวผมขอ ขายของแป๊บหนึ่งนะครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ ก็จะเป็นตึกพาณิชย์นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ โปรโมชั่นนะครับ ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ ก็ผมขอ 5 นาทีแรกนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ คือที่ LINE กับ Shopee นะครับ บนโลกใบนี้ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วการขายนะครับ ก็คือลูกค้ามาซื้อหน้าร้านก็อีกราคาหนึ่งใช่ไหมซื้อใน Facebook ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ลูกค้าจะได้ลด2ต่อนะครับ คือบนโลกออนไลน์ลดให้ลูกค้าอีก1ต่อ ผมลด100บนโลกออนไลน์ลดอีก100ลูกค้าได้ลด200นะครับ ก็มี Shopee Lazada แล้วก็ LINE Shopping นะครับ ก็ Shopee Lazada เนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า Shopee ก็ได้ผ่อน กับ Shopee นะ ไม่ได้ผ่อนกับร้านค้า LINE ก็ได้ยืมเงินนะครับ ที่โฆษณานะครับ ทั้ง3อันนี้คือรับบัตรเครดิตนะครับ ผมไม่พูดถึง Shopee นะ ผมพูดถึง LINE นะก็ LINE นะครับ อย่างเดี๋ยวนี้ คือสมัยก่อนน่ะ คือผมลงโพสต์ว่าราคานี้ ก็ซื้อที่ร้านได้เลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ คือผม ลงราคาที่ถูกที่สุดให้ลูกค้าได้ซื้อถูกๆนะครับ แต่ต้องซื้อในระบบนะ อย่างประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ลูกค้า เนี่ยรายละเอียดอยู่บนนี้นะครับ คือลูกค้ากดได้เลยปุ๊บ อ๋อ โทษทีลูกค้าแป๊บหนึ่ง กดตรงนี้นะครับคำว่าดูทั้งหมดนะ ดูเพิ่มเนี่ย มันจะบอกเลยว่า ใส่โค้ดอะไรจะลดเพิ่มอีก นี่คือลายลดให้นะครับ ก็คือกดสั่งซื้อที่นี่นะครับ แล้วก็ YouTube ขั้นตอนในการสั่งผมจะบอกเลยว่ากดตรงไหนบ้างนะครับ กดได้เลยนะครับเดี๋ยวสำหรับลูกค้าที่อยู่ใน YouTube แล้วหาไม่เจอนะ ไม่ต้องหา ไปที่เพิ่มเพื่อนเลย LINE นะครับ LINE ก็เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อน ปุ๊บค้นหานะครับ ก็พิมพ์เลย @KRON นะครับ @KRON นะครับ มีแอดข้างหน้านะ แล้วก็ค้นหาเลยปุ๊บ ลูกค้าก็ไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็แชทปั๊บ อันนี้ผมพูดเร็วนิดนึงนะ <coughs> Shopee ไปซื้อที่ Shopee นะครับ YouTube ก็คือกดไปจะเป็น YouTube <coughs> YouTube ก็คือกดตัวนี้ทีนึงนะครับ เนี่ยเลื่อนไปได้เลย มีจะเป็นพัน YouTube แล้วนะครับ แผนที่ร้านนะครับ กดได้เลยจะเป็นแผนที่ของ Google จะนำทางมาให้ IG Facebook นะครับ กดตรงนี้นะ รูปรองเท้านะ เป็นเมนูนะปุ๊บ นี่คือส่วนลดต่อที่ 2 ที่ลูกค้าจะได้จาก LINE แล้วก็ผมอีก 1 ต่ออย่างที่ผมบอกนะ ลูกค้าได้ลด2ต่อแต่ต้องซื้อในนี้นะ ไม่ได้ซื้อกับคนนะ อ่ะเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เป็นอัลบั้มแยกนะครับ คือหมวดหมู่สินค้านะ ดาวก็จะมีแต่ดาว กระเป๋าคาดอกก็จะมีแต่กระเป๋าคาดอกนะครับ ใครหาไม่เจอกดตรงนี้นะเล็กๆนะปุ๊บ มันจะแยกมาให้อีกเยอะเลยนะครับ อัลบั้มแยกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองนี้ก่อนนะครับ ลูกค้าเห็นแจ็คไหม 2,600 ผมลดให้200นี่คือต่อที่ 1 ลูกค้าซื้อในระบบจะได้อีกต่อที่ 2 คือ 150 จะได้ทั้งหมด 350 นะครับ กดเลยครับ กดตรงนี้ดำๆ กดซื้อนะครับ เลือกเบอร์ กดปั๊บนะครับ โทษทีเดี๋ยวผมข้ามไปก่อน เพิ่มใส่ชื่อที่อยู่ เดี๋ยว ใส่ชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับ กดค่าส่ง 50 เพราะว่าทุกบนโลกออนไลน์ต้องมีค่าส่งนะ เลื่อนลงมาครับ คูปอง เห็นไหมลูกค้า กดปั๊บ 150 80 เอาไหนดี เอา 150 ปั๊บ กด แล้วก็ กดตรงนี้ กดตรงนี้ เดี๋ยวมันขึ้นแถบสีตอนที่กดไอ้นี่เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะ ติ๊กด้วยนะครับ เพราะมีค่าส่ง กดตรงนี้เลยนะครับ กดไปแล้วปุ๊บ มันจะไปหน้าโอนเงิน โอนเงินเอาใบสลิปใส่เข้าไปจบนะครับ ง่ายง่ายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ มีรูปเพิ่มนะครับ เฮ้ย รูปไม่สวยแล้วดูไม่ชัดเลยเว้ย อยากได้รูปเพิ่ม จะทักแอดมินไหม ไม่ต้องทักครับ ไม่ต้องทักหาแอดมิน เลื่อนมาครับ YouTube ครับ เดี๋ยวนะ โทษที
64 นะครับ ตัวนี้คือครับนิ่มมากนะครับ แล้วก็พื้นอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนออสตานะครับออสตาที่แบบว่า
อันนี้นะก็ ประมาณนี้เลย คือซื้อในระบบได้ถูกลงนะครับ มีรูปเพิ่ม มี YouTube เพิ่ม ไม่ต้องถามแอดมินอะไรอีกแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่สบายมากๆนะครับ อ่ะ ก็มาเข้าเรื่องนะครับ คือที่ผมพูดทุกคลิปเนี่ย คือผมอยากให้ลูกค้าได้ถูกลงนะ ไม่ใช่อะไรเลย ผมก็ได้เงินเท่าเดิมนั่นแหละ ผมไม่ได้ว่าผมได้มากขึ้นนะ ลูกค้าได้ถูกลง เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้ามากกว่าเป็นประโยชน์สำหรับผมนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ มี2สีนะครับ เป็นตัวใหม่นะ คือแบบเนี่ย ของแท้เนี่ย มันจะหมดแล้วหมดเลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแบบคือ body เหมือน All Star body เดิมเปลี่ยนสี เป็นสีพิเศษก็คือจบ อย่างพวกนี้เหมือนเดิม คือเป็นชุดเดิม เป็นชุดสมัยเก่าอ่ะ ที่มีหลายๆสี ที่มีขาวดำกลมที่เป็นผ้าที่ขายดีๆอ่ะ มันก็จะผลิตตลอด แต่ไอ้พวกนี้มันก็จะเปลี่ยนสีไป เป็นดำน้ำตาล เป็นดำเขียว เป็นดำแดง อ่ะ ขาวแดง ขาวดำ มันก็เปลี่ยนอยู่แค่นี้นะครับ ก็เป็นสีพิเศษของเขานะครับ ก็ตัวนี้เป็นหนัง PU นะครับ สีดำตัดกับสี เขียวนะครับ ใช่ มันดูแบบนี้มันเหมือนสีกรมนะ แต่คือมันเป็นสีเขียวนะครับ เขียวๆกลมๆนะครับ ก็เหมือนเดิมลูกค้า body เดิม body เดียวกับตัวเก่านะครับ ก็แค่เปลี่ยนสีอย่างที่ผมบอกนะ หนังหมดเลย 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 หนังเป็นหนัง PU นะ หนังจะนิ่มนะครับ หนังจะนิ่ม นะครับ หนังจะนิ่มมากนะครับ ตรงนี้เป็นนวมนะครับ ดาวจะมีนวมนะครับ All Star จะไม่มีนวม นะครับ จะนิ่มนะครับ soft ถอดได้ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ ก็ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ เอ้ย ไม่โทษที พื้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนรุ่นทั่วไปที่เคยขายอยู่ ใครใส่อยู่นะ อาจจะมีปั๊มโลโก้ Converse นะครับ ตรงลิ้นนะครับ ตรงลิ้นสวยดี ตรงลิ้นตรงดาวเป็นสีทองนะครับ All Star นะ สีน้ำเงิน ตัวอักษรเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ ต่อมาเป็นสีขาว ขาวเนี่ย ตัวเก่าจะเป็นขาวแดงกับขาวดำ ขาวเขียว มีแล้ว อันนี้คือจะเป็นขาวแดง แต่มันเป็นแดงเลือดหมูนะครับ <coughs> มันจะไม่แดงสด ดูไกลๆอาจจะเป็นสีน้ำตาล ดูไกลๆอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เห็นไหม มันจะมีชุดเก่าชุดหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละ แต่อันนี้เป็นสี มันคนละสีนะ มันจะเป็นสีออกกึ่งเลือดหมู ตรงนี้ขาวหมดเลยจะเป็นหนังนะครับ หนังทั้งหมดเลยนะครับ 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 ตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะ คือเป็นตัวนูนขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะ สีดำนี่ก็นูนนะครับ นูนเหมือนกันนะครับ <coughs> เบอร์รองเท้านะครับ ตัวนี้ใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับ อ๋อ โทษทีนะ ก็ที่จะได้ก็คือกล่องนะครับ ก็จะมีรูปนะครับ แล้วก็ รหัสสินค้า แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ไซส์ตารางไซส์ ผมไม่พูดไซส์แล้วนะ ไซส์ดูตัวแรกกับดูตัวสุดท้ายนะครับ คือ2ตัวนี้นะครับ ก็คือ US นะครับ แล้วก็ CM CM คือความยาวเท้า อันนี้สำคัญสุดนะครับ เป็นความยาวของรองเท้าที่ลูกค้าจะต้องใส่นะ ไอ้เบอร์พวกนี้ Converse มี 3 ตารางไซส์นะครับ มันจะงงนะครับ บางคนสั่ง UK แต่ UK รุ่นอื่น US กับ UK เท่ากัน มันทำให้งงนะครับ อย่าไปดู อย่าสนใจเบอร์เลยง่ายๆ คือดูตัวเนี้ย เวลาสั่งของแอดมิน เท้าพี่ยาว 27 เซน จัดมาให้พี่หน่อย แค่นี้เดี๋ยวแอดมินจะรู้แล้วว่าต้องใส่เบอร์อะไรนะครับ ตัวนี้มีเบอร์ 24 เซนนะครับ ถึง 29 เซนนะครับ เบอร์ 6 คือ 24 เซน ตารางไซส์แจ็ค แต่เบอร์ 6 All Star คือ 24.5 เซน เห็นไหม งงไหม มันจะโทษที เบอร์ 5 ดาวกับแจ็คนะครับ ตารางไซส์เดียวกันคือเบอร์ 6 คือ 24 เซน All Star เบอร์ 5 คือ 24 เซน ไม่งงนะ ไอ้นี่เบอร์ 6 ไอ้นี่เบอร์ 5 แต่มันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ อย่างที่บอกสั่งเป็นความยาวเท้า CM คือจบ ก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้ สีออกมุไอ้ตรงคำว่า All Star เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวนี้ เห็นไหมลูกค้าสังเกตนะ ไปออกสีเลือดหมู ไม่สีดำนะ ข้างบนคือสีดำนะครับ สีเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ตรงดาวจะเป็นสีทองนะครับ ทองวิ้งวิ้งเลย แต่ตัวนี้เป็นผ้านะ เป็นทองวิ้งวิ้ง เห็นไหมวิ้งวิ้งเลย <laughs> น่ารักดี อ่ะ พื้นนะครับ ถอดได้เหมือนเดิมนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ ข้างในจะเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งนิ่มๆนะครับ ตรงนี้เป็นนวมนะ ดาวจะเป็นนวมนะครับ ข้างในจะเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งนะ จะไม่ใช่แบบเดียวกับข้างนอกนะ ข้างนอกเป็นหนัง ข้างในเป็นผ้านะครับ ก็จะนิ่ม ผ้าตัวเดียวกับ All Star นะครับ คือ All Star เนี่ย ตอนเนี้ยใครที่ใส่อยู่แล้วมีผ้านิ่มๆอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งคือรุ่นใหม่แล้วนะครับ รุ่นเก่าไม่มีแล้วนะครับ soft นะครับ ก็จะเป็น soft ของตัวนี้นะครับ soft โฟมนะครับ โฟม ก็แบบนี้เลย ปึ๊บ บุ๋มลงไปเห็นไหม แล้วเดี๋ยวมันจะคลายตัวขึ้นมาเอง ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็รักษายากนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นโฟม อนาคตต่อไปมันก็จะแบนลงไป แบนลงไปอย่างนี้ แบนลงไปนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ คือมันก็ต้องมีบ้างอายุการใช้งานของสินค้านะครับ น้ำหนักของลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เบาและก็นิ่มนะครับ รองเท้าก็ถือว่าโอเคเบาแต่จะหนักตรงพื้นนะครับ โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงลิ้นนี่ก็จะมีแบบ จะมีแบบไอ้ผ้าอีกชั้นหนึ่งนวมๆนิ่มๆนะครับ ประมาณนี้นะ ประเทศนะครับก็คงเวียดนามเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ นี่อย่างเงี้ยลูกค้าดูนะ คือดูตัวแรกนะครับ กับดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ไม่ต้องไปดูนะครับ มันคือไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ คือมันสำคัญแต่คือ Converse มันมี3ตารางไซส์ไง มันเลยทำให้ลูกค้างงไง นึกออกไหม มันทำประมาณเนี้ย อย่างตัวเนี้ย8เท่ากับ41เอ้ย9 9เท่ากับ42.5 27เซน All Star 9เท่ากับ42.5เท่ากับ27.5เซน เซนคือความยาวเท้าไม่เท่ากัน แต่ข้างหน้าเท่ากัน งงนะครับ นั่นนะครับ ก็ตัดเป็นความยาวเท้าจบนะครับ ง่ายๆ <coughs> อย่างที่ผมบอกนะครับ ลูกค้าคือตัวเนี้ยส่วนมากร้านค้าเนี่ยใหม่ๆจะไม่ลดราคานะครับ ก็จะต้องรอให้ไซส์หมด <laughs> อะไรประมาณนี้ คือของแท้จะเป็นแบบนี้ลูกค้า ลดราคา 1 คือไซส์ไม่มี ลดราคา 2 คือรุ่นเก่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาใหม่ก็อย่างเงี้ยผมก็ไม่ลดนะ ก็จะต้องรอให้แบบไซส์เกือบหมดแล้วผมถึงจะลด แต่นะครับ บนโลกออนไลน์ลดเลย จะใหม่จะเก่าบนโลกออนไลน์ลดเลย ไลน์ลดเลย 150 นะครับ Shopee Lazada ก็ลดตามเทศกาลต้นเดือนกลางเดือนสิ้นเดือนแล้วก็โปรโมชั่นของเขานะครับ พวกนี้มันจะ คือผมพูดตรงๆนะ อย่าง Shopee Lazada อย่างเงี้ย คือมันเป็นโปรโมชั่น โอเค ลูกค้าส่วนหนึ่งโอเครับได้ แต่ลูกค้าส่วนหนึ่งไม่โอเค เพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ทำไมถึงไม่โอเค คือมันคิดได้หลายแบบ คือหนึ่งเลย เฮ้ย 1.1 2.2 2.3 กูต้องรอเนี่ย วันนี้วันเดียว ลูกค้านึกออกไหม พอรอ พอลดราคาปั๊บ แม่งของหมด <laughs> เนี่ยคือสำคัญผมเจอลูกค้าบ่นเยอะนะครับ พี่ผมอุตส่าห์รอลดราคาจาก Shopee กับของก็หมด เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยลูกค้า เพราะว่ามันผลิตรอบเดียวไง หมดแล้วหมดเลยไงนะครับ อย่างสมมุติว่าไปซื้อหน้าร้านอย่างเงี้ยไม่ลดราคา อ้าว มันก็ได้ของเลย แต่ไม่ลดราคา ลดราคา อ้าว ไม่มีของ มีอยู่แค่นี้ครับ นะครับ ก็ อย่างไลน์นะ ไลน์ลดให้เลยทั้งเดือนนะครับ เขาจะให้อ่ะ คือเขาโอเคนะ เขาให้ประมาณ100โค้ดนะครับ แล้วก็ไลน์นะครับ ต่อไปนะ คือเริ่มแล้วนะ คือลูกค้าซื้อกับผมใช่ไหม ลูกค้าก๊อปลิงก์ที่ซื้อกับผม แล้วเอาไปให้เพื่อน เอาลิงก์เนี้ยให้เพื่อนสั่งนะครับ เพื่อนกดสั่ง ไลน์จะให้เงิน ให้ค่าคอมมิชชั่นกับลูกค้าอีกคน กับคนที่ให้ลิงก์ไป เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้บนโลกออนไลน์มันแข่งขันกันมันใจป้ำนะครับ ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะพื้นบอกไปแล้วนะครับ ประเทศบอกแล้ว soft ถอดได้นะครับหนังเป็นหนัง PU นะครับหนัง PU จะไม่เรียบนะลูกค้าดูสังเกตนะมันจะ เป็นแบบตะปุ่มตะป่ำเหมือนเบาะรถยนต์นะ จะไม่เรียบนะครับเห็นไหมเหมือนเบาะรถยนต์เลยนะครับ จะไม่เรียบนะ ราคาเดิมนะครับ 2,100 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของแท้ ตัวแรกไม่มีไซส์ครึ่งนะครับจำไว้เลย 42 9.5 43 ตรงๆ 8.5 43 ตรงๆ 90% 99% คือของปลอมนะครับ ของแท้มีไหมมีครับอย่างเนี้ย ผมพูดเร็วเลยนะ 2,000 ใช่ไหมครับ ต่างประเทศ 2,000 ผมลูกค้าจะสั่งผมเอาครึ่งผมจะต้อง สั่งจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อมาขายให้ลูกค้าถูกต้องไหมตัวนี้ 2,100 ผมซื้อมา 2,100 ปั๊บ ผมต้องขายเท่าไหร่ครับผมขาย 2,100 ได้ไหมไม่ได้แล้วกำไรผมไม่มีอ่ะผมขายต่ำกว่า 2,000 ได้ไหมไม่ได้ขาดทุนผมต้องบวก 20% ผมต้องขายคู่นี้ในไทย 2,100 ผมจะต้องขายอยู่ประมาณ 3,900 ค่าขนส่ง ค่าเสียเวลา ค่าขนส่งเบิ้ล2ไปเลยนะครับนี่คือเหตุผลของคำว่ามีจุด5แต่ในไทยเรามีจุด5คือขายกัน250 900อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนอกเรื่องไป ก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ ร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันไม่ขายของปลอมเลยนะครับสวัสดีครับ